วันนี้นะครับมาดูกันว่า Cayenne คันนี้ติดเป็นตัวของ Solar Gard รุ่น XE นะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งนะ ก็มีการป้องกันให้เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องรถว่าเอามาทำแล้วฟิล์มเป็นรอยไหมเรามีการป้องกันให้เสร็จเรียบร้อยนะ ทุกจุดแบบนี้เลย พร้อมช่างชำนาญการ ส่วนรถคันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าจะสังเกตได้ว่ากระจกข้างหลังเนี่ยเขาอมชาเพราะติดฟิล์มลงไปแล้ว หน้าหลังติดฟิล์มเท่ากัน จะได้สีฟิล์มไม่เท่ากันนะ เพราะกระจกข้างหน้าเป็นใสกระจกข้างหลังเป็นชานะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าติดเสร็จแล้วนะครับกับงานช่างที่ได้มาตรฐานห้องที่ได้มาตรฐาน งานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ฟิล์ม Solar Gard นะครับในหน้าร้อนแบบนี้ต้องจัดตัวนี้เท่านั้นนะครับ รุ่น Xenith IR ครับ บานหน้า 30 ก็คือ XE 30 ครับ รอบคันคือ XE 15 แต่จะสังเกตได้ว่าบานนี้กับบานนี้เข้มไม่เท่ากันเพราะอะไรนะครับ สีกระจกบานหน้า 3 บานหน้าใสนะครับ 3 บานหลังมืดนั่นเอง อันนี้คือคุณสมบัติของกระจกของคู่ตัวเลย ใครเห็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับ คือฟิล์ม Solar Gard อีกหนึ่งตัวท็อปที่เหมาะมากๆ กับใครที่กำลังหาฟิล์มดีๆ สักตัวกับรถที่คุณรักนะครับ แล้วลองไปดูว่าข้างในเป็นยังไงนะ30 15 15 มีสี ตัวของ TV 05 หรือฟิล์มสลูปโดยเฉพาะครับ ถามว่ามันมืดไหมก็ต้องตอบได้ว่ามันมืด แต่ว่าถ้าถามว่าอากาศประเทศไทยขนาดนี้ เหมาะไหมตอบได้เลยว่าเหมาะมากนะครับ นี่ภาพรวมข้างในก็จะประมาณนี้เลย แล้วทำไมต้อง Solar Gard อ่ะเราลองมาดูกัน ตัวนี้นะครับจะสังเกตได้ว่ามี การรองรับจากหลาย ๆ ประเทศไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปหรือฝั่งอเมริกา หรือแม้กระทั่งฝั่งเอเชียเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวหนังนะครับ หรือเรื่องการลดความร้อนทั้ง 4 ตัวนี้เหมาะมาก ๆ คือเอาง่าย ๆ ว่าเป็นฟิล์มระดับ global brand หรือเรียกว่า มีอยู่ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ จะมี 4 ซีรีส์ด้วยกัน ส่วนซีรีส์ที่ดีที่สุดที่ผมมองว่าเป็นซีรีส์เซรามิก ก็คือตัวของ Advanced Ceramic อย่างตัวXenith IR ตัวนี้เลยครับ สองสีที่จะแนะนำก็คือ 15 กับ 30 ครับ เป็นเพราะว่าอะไรนะครับ สูงกว่านี้ก็จะกันความร้อนได้น้อยลงนะครับส่วน 2 ตัวนี้ เหมาะกับประเทศไทยมาก ๆ เพราะกันความร้อนได้ดีและลูกค้ารีวิวดีมากนะครับ เราลองมาดูกันว่าตัวนี้รับประกัน 8 ปีใช้งานได้จริงแล้วลูกค้ารีวิวดี มืดนอกสว่างในเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้มืดนอกสว่างในไหม อันนี้เรียกว่ามืดนอกสว่างในสำหรับผมเลยนะครับ